วันนี้มารบกวนหน่อย
สวัสดีครับวินวัฒน์ ชาแนลครับ
ค่ะวันนี้มารบกวนนะ
วันนี้กลับมาถืกหม่องอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาถืกหม่องอีกแล้ว แล้วอยู่ในกิน โอ้ย ก้อยลาบ มีฮอดเนื้อจุ่ม จุ่มพี่น้อง
นู่นไปถ่ายเอาพุ่นอีก เที่ยงพุ่น อยู่พุ่นก็มีพุ่น นู่นอยู่หม้อพุ่น ถ่ายเอาพุ่น
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาถืกหม่องคักแล้วมื้อนี้ ลาบปาก อาหารเกิดพี่น้อง อาหารเกิด
หมูหรือหยัง
หมูกัน
หมู
เอาลง
เอาน้ำร้อนมาราดจบ
จะยิงกับยายหน่อย
ยายทองมาแล้ว ยายทองคิดถึง
ไม่ใครจับได้หรอ
หลังจากเขาคลิป <coughs> เมื่อกี้นี่ อยู่ประชาอุทิศ อันนี้ก็ประชาอุทิศคือกันแหละครับ แต่ว่ายับมาอีกบ้านหนึ่ง
ยายขยับเองนี่แหละว่ามันเป็นส้นจุ่มเลย เหยียบ
นาคนนั้นน่ะ
น้องของตัว
ตอนกับแม่
โอ้ย น้ำจิ้มมันข้นเลยพี่น้อง
บ่เท่า
จุ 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 พี่น้อง จุ
มันชวนเป็น
แอบสิบ่กล้าจิ้มเลย มันแซ่บอยู่แล้วนะ
ใจมาเอานะ ใจ ใจ
บรรยากาศในสวนนะพี่น้อง <coughs> แล้วก็มีหมูจุ่ม เนื้อจุ่ม นั่งกินเล่นบรรยากาศอยู่ร่มไม้ ร่มไม้อย่าง
จ้า น่องลาย มีตับ มีหยัง
ร่มรื่นเลยพี่น้อง
มีกุ้งค่ะ น่องลายค่ะ สุกี้ สุกี้ สุกี้มีน่องลายจ้า น่องลาย
แต่แซ่บเลยพี่น้อง มาเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้อง
ต้นโพธิ์ร่มไทรแน่น ต้นไทรแน่จ้า
ร่มโพธิ์ร่มไทร บ้านยาซั่น ยายว่า
บ้านนี้ลูกชิ้นบ้านเต็มเลยบ้าน พี่น้องมาฮักกันเทื่อนึงก็ยังดี
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
แต่มาซื้อกระโดดแล้ว ชนะไปกับโชค โอ้ยยายท่องจะบ่ฮู้จัก กูบ่ซื้อมาตั้งแต่ ปีโอ้ยตั้งแต่ ก่อนสิ้นปี ซื้อเฮ็ด
มึงซื้อโดนแล้วตอนนั้น
เออยาย โอ้ยเรื่องว่าบุญเส้นต้องให้ยายท่องแล้วเมา
ซื้อน้ำเหล้าอ่ะ ยายขอจะ10 มื้อเด้อ
กูว่าฮอด2 มื้อ
ขอจะ10 มื้อเด้อ
จ้าก่อนยายจ้ากับยายทองกันเร็ว จ้ากับยายทองก่อน ยายจ้ากับยายทองก่อนจ้ากับยายทองยายทองจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮาก็อยู่ตามธรรมชาติอีสานบ้านเฮาล่ะพี่น้องเอ้ย คนอีสานอยู่ไส
เจ้าก็ได้นะ
ไปไสมาไสก็บ่อึดอยู่อึดกินดอก เพราะว่าคนอีสานขยัน เพราะว่าคน ที่อยู่พื้นที่ใดก็ได้
ไปซื้อนมนะยาย ยายทอง
เพราะว่าคนอีสาน เฮาก็สู้ ชีวิตอีหลี เนาะพี่น้อง ก็บ่ว่าแต่อีสานดอกพี่น้องเอ้ยขยันแล้วแต่คนดอกเนาะพี่น้อง บางคนก็ ขยันทำมาหาเงินหารายได้ได้ แต่ละมื้อก็ได้หลายอยู่เด้ คลิปนี้เฮาก็จะให้เบิ่งธรรมชาติแบบ พี่น้องมาหากันครับ ก็บ่มีหยังหลาย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่กันกินพี่น้องเอ้ย โอ้ อากาศเย็นดีหลายนะฮ่มไม้ฮ่มใหญ่ เบิ่งฮ่มไม้ฮ่มนี่พี่น้อง ฮ่มอิหยังวะฮ่มไทรบ่เออ แม่นฮ่มไทรพี่น้อง ต้นไทร เดาบ่ผิด บ่ผิดหรอกเคยเห็นอยู่ต้นไทรล่ะ
กระโดด21แล้วไม่กับกระโดด22เลยนะไม่เอาเลยนะไม่ขุดอย่างเดียวเลย
เอามากินน้ำแนวเว้ย
เอา ไปตักให้ไหมเห็นไหม
เออไป
ไปลงเห็นไหม แซ่บ มาถึงหวังคักว่ะ
ไม่
ฮะ
เอาให้ละเอียดเนาะ
อะไร
เนื้อ
แต่ว่าตะเกียบไม่มีนะปู่
เดี๋ยว
มีช้อนมีถ้วยอยู่ แล้วให้ปู่ไปเอาตะเกียบมาให้พี่ พี่เอาถ้วยกับช้อนไปก่อน
ขอบคุณครับไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลุกไปเอาเอง
พี่มาบ่อยแล้วใช่ไหม
มาบ่อยมาก
หรือมาทุกวัน
ไม่ถึงขนาดนั้น เมื่อคืนก็มา
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าคืนก็มาใช่ไหม
แล้วคุยหนิงเหรอ
บอแล้วเป็นลูกค้าผู้ยิ่งลูกค้าเอฟนะเอฟได้ช่วยไหมข่อยก็เลยหูจัก
โอเค
เป็นแค่ไปบ้านข่อย
แล้วพี่เอสเป็นไงบ้างกับพี่เอสอ่ะ
พี่เอสก็ ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็เรื่อยๆเขาโอเคอยู่นะพี่เอสแต่ตอนเนี้ย
เจอหน้าคาตาเลย
ไป 2-3 วันก็เข้าไปหาอยู่ ไปคุยงานกันนี่แหละ
ตายแล้วกูจบลง น้อย เอาใจเย็น
จ้าจ้ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตักเอง
จ่ายเองได้ที่ไหนเราต้องทำ
เออทำเป็น
น้ำจิ้มผมนัวเลยนะ มาลาดกันนะลาดเอา
เขาบอกว่า ซื้อกันยังไงซื้อกัน
ยาซื้อหมอยาเคารพแหม
ให้เขาบอกยังไงคือว่า
พี่เอาเนื้อด้วยหมู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปทำเอง
หนูใส่ผักไว้แล้วนะพี่แล้วพี่มาใส่พวกนี้เองนะ
ได้ครับผม
มาพี่น้อง
เออต้องหามันแหม
แม่ไปไหน
จุ่ม
ลูกยอดนะปากบ่ปาก
ครับ มา
เนี่ยมันมีคนหลายแมนอันนี้คนหน่อยเขาเรียกว่าเรา สองคนตรงนี้มันเป็นปลาก็แดงครับ
กุ้ง
ยายน้อย ตาเด็ก แม่ไปไหน
เส้นนี้แต่แซ่บแท้นี่น้องได้เด้เต็มอยู่คน
มาพี่น้องมาแซ่บ
จ้า
ผิวคมมากเลย
เขาเห็น
เข้มอ่ะ
<coughs> โอ้ยคนยังหลบอยู่ยังเอามาอยู่ โอ้ยย่ายนี่ก็ได้ หลบอีกก็เนาะงานนี่
ยังเย่บัน
บ่ต้องรบหรอกแค่นั้นเอง น้ำซ่าน้ำซ่า
แก้วขวัญบ่เนี่ย
มีฐานะเนี่ยรถหลายคันเนี่ย
แซ่บพี่น้อง
โอ้ยยายอยากกิน
เด้อ
ทำไมหน้าตาไม่ได้หนีเลยว่ะ นิ่มแล้ว ยายอยากกินด้วยว่ะ คนละครึ่งได้ไหม
นิ่มดีด้วย นี่ไหนขวดเนี่ย
ไปล้างที่ไหน
เฮ็ดหน้าสนอนแสนอยู่
ไม่เวลาล้างเวลาที่ไหน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ที่บ้านที่ไง
เท่าไหร่
โอเคพี่น้อง
ผมได้ที่ใหม่แล้ว
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ
ปั๊มเอสโซ
เอสโซตรงไหน
มื้อนี้บรรยากาศดีมากเลย ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามรับชม ก็ขอฝากช่องละวินวัดชาแนลนำเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตาม
149 บาทที่ลง
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้ดูฝุ่นข้างในนะเพราะไม่ได้เปิด